สวัสดีค่ะน้องหญิงนอนที่ไฮโซเพลสนะคะ เข้าตรงซอยสันติพลนะคะ ทางไปสกลนครค่ะ นี่ไฮโซเพลสราคา ห้าร้อย บาทค่ะ แต่มันนี่จองในแอป Agoda นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด บาทนะคะ ก็ถือว่าโอเคค่ะ น้องหญิงกะมาพักดูอยู่ค่ะ เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศให้มึงนะคะ มันยังได้ฝนตกยามนั้นกับช่วงนี้พายุเข้านะคะ น้องหญิงพักวันที่ ยี่สิบสอง ค่ะวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พายุเข้าอันนี้คือวิทยาลัยสันติพลนะคะ หลังจากนั้นน้องหญิงก็จะเลี้ยวขวาเข้าไปในโรงแรมนะคะหม่องจอดรถกว้างค่ะเพิ่นมีสระว่ายน้ำพร้อมนะคะสระว่ายน้ำเปิดหกโมงเช้าปิดประมาณหกโมงแลงนะคะสำหรับคนที่มาพักสามารถเล่นน้ำได้เลยค่ะ หันเด็กหน่อยก็เสียเงินค่ะสำหรับคนใดที่บ่ได้พักโรงแรมนี้นะคะ นี่เขาเลยเอิ้นจะตึกเขียวนะคะ มีสองฝั่งค่ะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาค่ะ สามารถจอดรถได้เลยค่ะ เดี๋ยวน้องหญิงจะไปเช็คอินก่อนนะคะหาที่จอดก่อน หลังจากจอดรถแล้วค่ะเราก็มาชำระบัญชีนะคะจองในแอป Agoda บ่ได้เสียตังค่ะ แต่ว่ามีมัดจำกุญแจด้วยเงินสดนะคะ สองร้อย บาทบ่รับโอนค่ะ เป็นบัตรประชาชนนะคะ มัดจำไปก่อนก็ได้ค่ะบ่เป็นหยังค่ะ ตึกเป็นตึกห้าชั้นนะคะน้องหญิงพักอยู่ชั้นสองค่ะ ขึ้นลิฟต์ค่ะเพราะมันหนักค่ะ อาคารเพิ่นสะอาดสะอ้านค่ะ เดี๋ยวน้องหญิงพาไปมื้อในห้องกันนะคะ น้องหญิงพักอยู่ฝั่งซ้ายมือค่ะ อันนี้บรรยากาศในอาคารที่พักนะคะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งกันค่ะ น้องหญิงพักสองมื้อค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อแรกนะคะ เป็นระบบคีย์การ์ดนะคะกุญแจค่ะ เข้าไปในห้องถือว่ากว้างนะคะ ราคานี่ถือว่าโอเคเลย เตียงเป็นเตียงหกฟุตค่ะ โต๊ะบาร์ยาวเลยค่ะ มีที่นั่งเยอะแยะมากมายเลยนะคะ นี่น้องหญิงถ่ายบรรยากาศที่เมืองค่ะ อันนี้ประตูด้านนอกนะคะ ตรงหน้าต่างนะคะ สามารถออกมาชมชมวิวได้ค่ะ มีทีวี มีน้ำให้สองขวด มีสบู่ มียาสระผมให้ อันนี้ห้องน้ำนะคะ ก็ถือว่าโอเคค่ะ แนะนำเลยค่ะไฮโซเพลสค่ะ